ช่วงที่สองของสนทนาชายทุ่งในวันนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับแหมอาจารย์
อ่า
ก่อนที่เราจะคุยกันเมื่อกี้สังเกตมองขึ้นไปด้านบนครับมีรังมดเต็มเลยอาจารย์ทำให้ผมเนี่ย
เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ฮะ โอ
ย้อนนึก้ถึงสมัยอดีตตอนเด็กๆตอนเรียนหนังสือเนี่ยนะประจำห้องก็จะมีคนที่แบบว่าแก่นๆ
อืม ครับ อืม
ทุกห้องก็จะมีสักคนนึงอ่ะ
แก่นแก่นหรือเกเร
ประมาณอย่างนั้นน่ะแกล้งชอบแกล้งเพื่อนนี่เราก็เดินเดินของเราเดินเดินไปเรียนใช่ไหม
<laughs> เออ ครับ
พวกก็เห็นเนี่ยรังมดไม่ได้
อืม อ่า
เด็ดออกมาโยนใส่หลังไอเราก็โดนเสร็จใส่ชุดนักเรียนต้องรีบปลดกระดุมอย่างไวเลยอาจารย์
แล้วไง เออ แสดงว่า
บางทีโอ้ไม่พ้นหลังนี่ลายเลย
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแค้นฝังใจคุณแจ็คใช่ไหมแต่แต่ไม่ได้เคืองเขาใช่ไหม
ครับใช่ ไม่ได้เคืองก็เล่นกันไปคำๆทีนี้ถ้าเกิดแบบเกษตรกรอยู่ในสวนอย่างอาจารย์เนี่ย
อืม ครับ
ถ้าเกิดยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงเมื่อเขาโดนแบบมดกัดอะไรเงี้ยเขาจะใช้ตัวยาหรือสมุนไพรตัวไหนในสวนของเราได้บ้างที่หาได้แล้วมาบรรเทาอาจารย์
อ่า อืม คืออย่างนี้คุณแจ็ค คุณพูดคำว่าพอเพียงเนี่ยหมายความว่ามดแดงเนี่ยนะ
ครับ
ถ้ามันอยู่ในสวนเราอย่างพอเพียงนะ
อืม
คือว่ามันมีพอเหมาะพอประมาณ
ครับ ไม่เยอะเกินไป
ถือว่ายังไม่ใช่ศัตรูพืชอะถือยังไม่ใช่ศัตรูของเราด้วย
อืม ครับ
แต่ถ้ามันมากไปเมื่อไหร่นะ
อืม
นี่เลยหลัก <laughs> มากเกินไป
อะไรที่จะทำให้มันเพิ่มมากไปอาจารย์
ทีนี้ วิธีการก็คือว่าถ้าคุณดูเนี่ยปกติเนี่ยนะฮะมดเนี่ยมันก็มีสองอย่างถ้าคุณไม่อยากฆ่าเขา
ครับ
นะ
อืม
คุณก็ต้อง คิดจะเลี้ยงไหมล่ะ
<laughs>
ถ้าคุณบอกว่าคุณคิดจะเลี้ยงมันเลย
มีประโยชน์ไหมฮะ
มีที่เขาคนอีสานนี่เขาพยายามหาทางเลี้ยงมดแดง
ไม่คือเราถ้าเราไม่ได้
แล้วแย่ไข่มดแดงแล้วเขาขายไข่มดแดงไง
ครับ หมายถึงว่าสวนของเราเนี่ยเราไม่ได้มาเพื่อรับประทานขนาดนั้นมันจะมีประโยชน์ในเชิงอื่นไหมฮะอาจารย์
เพราะฉะนั้น อ่า ในเชิงอื่นถ้าปกติมีมดแดงอยู่เนี่ยพวกเพลี้ยฟงเพลี้ยไฟจะไม่ค่อยมี
ครับ อ๋อ
มันมีประโยชน์ตรงนั้นแต่ว่า
เป็นระบบนิเวศของมัน
แต่ว่าถ้ามันมาอยู่ในที่ที่เราก็จะต้องเดินต้องเดินต้องทำ
ต้องนอนต้องอะไรอย่างนี้
อย่างนี้เรียกว่ามันไม่มีเหตุมีผลในการจะอยู่ตรงนี้
ครับ
คุณก็ต้องไปจัดมุมให้มันอยู่ถ้าคุณไม่อยากฆ่ามันนะ
อืม ครับ
แล้วก็เลี้ยงมดแดงเอาไข่มดแดงไปเลย
อืม
นะ และถ้าเผื่อว่าคุณไม่อยากให้มดแดงกัด
ครับ
ก็คือว่าถ้ามันมาเดินมาตายมาเจอตัวเราด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่นี่นะ
อืม
เราก็จะต้องใช้วิธีว่าอย่าไปฆ่ามัน
อ๋อก็ให้มันตายไป
พอมัน
มันกัดดิอาจารย์
ไม่จับออกสิ ถ้ามันคุณไปตบมันปั้ว
เออ
พวกมันจะมาเป็นฝูงเลย
อ๋อได้กลิ่นนะฮะ
มันมีกลิ่นเขาเรียกว่ากลิ่นเตือนภัย
อ๋อ
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวคุณลองเดินในสวนผมนะ
อ่ะ
คุณลองสักตัวหนึ่งพอคุณบี้ปั๊บ
ครับ เดี๋ยวมาเลย
มันจะกรูมาหาคุณเลยอันนี้เขาเรียกว่ากลิ่นเตือนภัยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นบางคนเขาก็ใช้เลี้ยงมดแดงทางอีสานนะฮะเพื่อที่จะเอาไข่
อืม ครับ อืม ครับ อืมครับ
มดแดงบางคนเห็นมดแดงอยู่บนต้นเขาก็ปล่อยไว้เพราะมันมีเหตุมีผลที่จะปล่อยไว้
เออ ครับ
ในการที่เขาจะไปเอามาทำหุงหาอาหารคุณดูลำแย่ไข่มดแดงเนี่ยเคยดูป่ะ
อืม ฮะ เคยดูฮะ
แฮมแฮมแฮมเสร็จแล้วก็จะมีท่าต่อไปใช่ไหม
<laughs> ครับ
ที่ปัดปัดเนี่ยนะฮะแต่ว่าถ้าเข้าไปในเก่งไม่รู้จะปัดยังไง
<laughs> นั่นแหละปัญหาอาจารย์
ทีนี้ที่คุณถามผมทิ้งค้างไว้เรื่องหลักเศรษฐกิจพอเพียง
เออ ครับ
คืออย่างนี้ หลักเศรษฐกิจพอเพียงแม้คุณเป็นเกษตรกรเมื่อกี้คุณถามบอกว่าจะทำได้ถึงขนาดค้าขายไหม
เออ
ได้ครับ
มันฟังแล้วมันเหมือนสวนทางกันนะอาจารย์
อ่า
ต้องอ่าการค้าขายเพื่อหวังผลกำไรที่จะร่ำรวยแต่ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงอ่ะมันดูจะขัดแย้งกันแล้วอาจารย์
อ่า อ่า ตรงนี้ที่คนไทยเข้าใจผิด
ครับ
ไปเข้าใจว่าเศรษฐกิจพอเพียงคือชีวิตความเป็นอยู่อย่างตอกต่อย
เออที่ไม่รวยไม่สบาย
ที่ไม่รวยไม่สบายไม่มีอะไรกับเขา
ไม่ได้ขับรถขับอะไรอ่ะ
แล้วไปเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่
เออ ครับ
อันนั้นเรียกว่ายากจน
อืม
บริษัทใหญ่ๆถ้าเขาลงทุนแสนล้าน
ครับ
เราบอกมากไป
อืม
ถ้าลงทุนพันล้านต่อปีน้อยไป
ครับ น้อยไปอ่า
หมื่นล้านกำลังดี
พอเพียงอ๋อ
มีพนักงาน หนึ่งพัน คน
ครับ
กำลังดี
ครับ
ถ้ามี สามพัน คนมากไป
อืม
มีห้าร้อยคน
ครับ
ไม่พอเพียงเห็นไหมครับ
อืม
นี่ถ้าเราเอาจับหลักมาให้มั่นคงแล้วจะทำอะไรคิดถึงสามข้อนี้บอกว่าเฮ้ยทำแล้วฉันจะเสี่ยงไหม
อืม ครับ
ไอ้ที่ฉันทำนี่มีเหตุมีผลไหม
อืม
อยู่ๆฉันอยากจะทำงานกลางวันแดดร้อนเปรี้ยงฉันก็ไปดายหญ้า
อืม ครับ
ไอ้นี่มันไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงไอ้นี่ไม่มีเหตุผลแล้วโง่แล้ว
ไม่มีเหตุผลละ เออครับ
ใช่ไหมฮะหรือว่าที่คุณบอกว่าจะปลูกเพื่อค้าขาย
อืม
สมมติคุณแจ็คคุณจะทำนา คุณมีครอบครัว
ครับ
สมมติว่าสี่คน สี่คนถ้าคุณทำนาสามไร่
อืม
คุณอยู่ไม่ได้แน่
ใช่ครับ
เพราะว่ารายได้จะไม่มีทาง
ไม่พออืมไม่มีการเออ
มาคุ้มเลยใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นอย่างนี้เรียกว่าน้อยไป
ครับ
ถ้าคุณจะทำตั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบไร่
อืม
คุณมีสี่คน
โอ้ยไหวเหรออาจารย์
ไม่ไหวไงมากไป
เออมากไป
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคำนวณว่าถ้าสี่คนเอ๊ะเราทำสักสามสิบไร่
ครับ
ในสามสิบไร่ห้าไร่เราปลูกไว้กิน
อืม
อีกยี่สิบห้าไร่เราปลูกไว้ขาย
อืม
เวลาตอนเราจะทำเราหว่านเมล็ดพันธุ์ มากไปไหม
ครับ
ถ้ามากไปเนี่ยเกินความพอเพียง
ใช่
น้อยไปไหม
เออ ไม่พออีก
เขาถึงกำหนดว่าเมล็ดพันธุ์ถ้านาน้ำตมก็สิบห้าโลถึงยี่สิบโลไม่เกิน
ครับ
นี่อย่างนี้เขาเรียกว่าพอเหมาะพอดี
อืม
ใช่ไหมทีนี้เวลาคุณหว่านข้าวไปแล้ว
ครับ
อยู่ๆคุณก็ไม่รู้จะยังไม่มีโรคแมลงศัตรูอะไรเลยคุณก็เอาสารเคมีอะไรก็ไม่รู้อีกใส่เข้าไป
อืม ครับ
นี่เรียกว่าไม่มีเหตุมีผล
ไม่มีความรู้ด้วย
ไม่มีความรู้แล้วก็ไม่มีเหตุมีผล
ไม่เออครับ
พูดถึงไม่มีความรู้ก็เลย นึกได้ว่า ในหลักสามห่วงว่าพอเหมาะพอดีพอประมาณเนี่ยนะ
อืม
ยังต้องดำเนินการภายใต้ความรู้คู่คุณธรรม
อ๋อ ครับ
คำว่าคุณธรรมคือซื่อสัตย์สุจริตขยันหมั่นเพียร
อืมไม่คดโกง
แล้วก็ละซึ้งซึ่งจากอบายมุขแล้วก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนบ้าน
ครับ อืม ครับ
และก็รู้รู้จริงทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ
ปฏิบัติ อืม
เนี่ยคือหลักเศรษฐกิจพอเพียงทีนี้ ผมหนักใจมากเลย
อืม
คนเอะอะอะไรเดี๋ยวนี้ผมไปเห็นดูเขาสัมภาษณ์มานะ
พอเพียงพอเพียงเหรอฮะ
พอเพียงพอเพียงแต่ว่าในขณะที่เราเป็นนักเกษตร
ครับ
เราดูไอ้ที่เขาถ่ายมาเนี่ย โอ้โหโรค
ครับ
โรคพืชมันกินซะเละเลย
เออ
แล้วถ่ายมา
แสดงว่าพอเพียงของเขานี่ไม่ใช้สารไม่ใช้อะไรเลยนะฮะ
เขาไปเข้าใจว่าการไม่ใช้สารเคมีการไม่ใช้ปุ๋ยเคมี
การทำอินทรีย์นี่คืออิน พอเพียง
คือการไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชเขาไปเรียกว่า
ครับ
พอเพียงไม่เกี่ยว
อืม
อย่างนี้เรียกว่าทำเกษตรอินทรีย์
อืม
แต่เกษตรอินทรีย์คุณอาจจะไม่พอเพียงก็ได้
ครับ
ถ้ามันไม่เข้าหลักอย่างที่ผมอธิบายมาเมื่อกี้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นผู้ทรงภูมิรู้แต่ประการใดแต่รู้แต่ว่าเขาได้มีการสัมมนากันแล้วก็ได้สรุปกันแล้วก็ที่หนักใจมากเลยนะ
ครับ อืม
นะอย่างเอาขอเอ่ยนามท่านอย่างดรสุเมธท่านก็พูดบ่อยมากบอกว่า
ครับ
เวลา present งานหรือว่านำเสนอเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
ทำไมต้องไปถ่ายกองฟางทำไมต้องไปถ่ายกระต๊อบ
อ๋อ อะไรที่มันดูแบบว่า ไม่เออ
เออดูดูแบบ มันเหมือนอยู่อย่างธรรมชาติแล้วก็ไปบอกว่านั่นเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ อืม
อยู่อย่างธรรมชาติบางคนก็ไม่พอเพียงก็มี
นั่นแหละคือสิ่งที่ผมสิ่งที่ผมเอ่อคิด
อ่า
เพื่อเมื่อได้ยินคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงพอดูไปอ่ะถ้าอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้อ่ะทุกคนเศรษฐกิจพอเพียงกันหมดทั้งประเทศแล้วมันจะเป็นยังไง
อ่า อ่า อ่า
ผมก็คิดว่าเศรษฐกิจพอเพียงคือแบบนี้
เพราะนั่นน่ะ
อยู่กระต๊อบอยู่กระต๊อบอยู่อะไรกันไปอ่ะแล้วมันจะเป็นยังไงประเทศ
นั่นน่ะ และด้วยความเข้าใจอย่างนี้ก็เลยทำให้มีบางคนเนี่ยต่อต้าน
ครับ อืม
ไม่ยอมรับ
ครับ
แต่ถ้าเข้าใจหลักอย่างที่ผมอธิบาย
อืม
ทุกคนจะรับได้หมดคุณเป็นครูเนี่ย
อ๋อ ครับ
คุณคุยกับนักเรียนคุณด่าอาประทานโทษพูดตรงๆด่านักเรียนเนี่ย
อืม อืม
มันต้องด่ามั่งนะเขาบอกว่าบางทีต้องต้องสอน
ครับต้องด่าต้องต้องต้องครับ
เด็กบางคนไม่มีภูมิมาจากบ้านเลยพ่อแม่ไม่เคยด่าเลย
อืม ใช่
อีกหน่อยไปอยู่กับสังคมไม่ได้
ใช่ครับ
คนเป็นครูต้องบอกเด็กคนนี้มีภูมิต้านทานเรื่องนี้น้อย
ครับ อืม
อาจจะต้องใส่แต่ว่าคุณต้องด่าพอเพียงนะ
อืม
ค่อยๆทีละน้อยนะ
ครับ
ไม่ใช่อยู่ๆคุณ
ใช้อารมณ์ไม่ไม่ได้เลย
โครมโครมโครมแล้วคุณไปด่าเขาอย่างรุนแรงในขณะที่เขาไม่เคยเจอสภาพมาเลย
เออ ครับรับไม่ได้
รับไม่ได้นี่ก็เกินความพอเพียง
อ่ะ
เห็นไหมหลักพอเพียงนี่มันมันดีจริงๆถ้าเราเข้าใจมัน
ครับ ใช่
อันนี้ที่ผมเอามาทำตรงนี้เพราะว่าผมเดินในสวน
ครับ
ผมเดินไปพอผมเห็นอันนี้ปุ๊บผมก็เตือนตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้คุณทำอะไรมากไปหรือเปล่า
อืม อืม เออ
คุณทำอะไรน้อยไปหรือเปล่า
ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ทางอยู่ทางเข้านี่เดินมานี่พบเลย
อ่า
ใช่ไหมฮะ
พอมาหน้าประตูปุ๊บเห็นเลย
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะส่วนป้ายชื่อเนี่ย ไม่ใช่เรื่องสำคัญวันทาการ์เด้นวันทาก็แปลว่าไหว้ใครมาเราก็ไหว้ทุกคนแต่ความจริงมาจากชื่อเมีย
เออ ครับ <laughs>
เมียก็ W วันธนี
ครับ
A อดิศักดิ์
อ๋อ
N นิชาพัฒน์ลูกสาว
ครับ
T ทัศเทพลูกชาย
อื
A
ม
เอาชื่อเล่นมาชื่อแอก็เป็นวันทา
อ่า พอมารวมกันแล้วกลายเป็นวันทา
ก็แปลว่าครอบครัวและพอพอเราเห็นชื่อครอบครัวเราก็ว่า
ครับ
จงรักครอบครัวก่อนที่จะไม่มีครอบครัวให้รัก
อืมอ่าครับ
นี่ จากภาพยนตร์เรื่องโดดเดี่ยวผู้น่ารัก <laughs> เอ๊ะมาลงตรงนี้ได้ไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันดีไหมครับท่านผู้ชมครับ
โอเคครับ <laughs> ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ